นี่ขนาดเช็ดบาง เช็ดบางมากนะครับลูกนี้
1.
ลงแบบไม่มีจมูกเลย
Ronnie O'Sullivan, 1.
กันดีไปทีนึงก่อนนะครับ
Foul.
อู้
Michael White.
ขาว <laughs> วิ่งลงหลุมไปเลยครับมา รอนนี่
1.
<coughs> เหลืองมาบังน้ำเงินซะ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ รอบ32คน ช่วง 13:30 น.ติงจุนฮุยจะพบกับผู้ชนะระหว่าง หมูปักน้ำกับชาวยุเผิงนะครับ ก็น่าจะเป็นโต๊ะถ่ายทอดสด
6.
แม็กควายจะเจอกับลูก้าบริเซลนะครับ โจเพอรี่กับชอนเมอร์ฟี่ ร็อบบี้วิลเลียมส์กับแบร์รี่ฮอว์กินส์
Michael White, 6.
ตบดำไม่ลงซะงั้นโชคดีนะดำมาบางแดง ดอมินิกเดลจะเจอกับเดวิดลิลลี่นะครับแล้วก็ริกกี้วอลเดนเจอกับเบนวิลสตัน อีกคู่หนึ่งในช่วงเช้าแอชลีย์ฮูกิลกับไคเรนวิลสัน และโรเบิร์ตมิลกินส์กับโฮเซนวาเฟยพรุ่งนี้ต้องเล่นกัน หมดเลยนะครับ8โต๊ะเลย ช่วงบ่าย <coughs> โมงครึ่ง8โต๊ะ แล้วก็ช่วง 16:30 เย็นอีก8โต๊ะนะครับ ทั้งหมด16โต๊ะก็รอบ32คน จบวันพรุ่งนี้เราจะเข้าสู่รอบ16คน ใน วันพฤหัส <laughs> อยู่ยังไงครับ ได้ดำ
1.
ตอนนี้ก็เดินมาดูจุดดำก่อนนะครับ จบรายการนี้ก็จะตัด คะแนนนะครับสำหรับรายการทัวร์แชมเปี้ยนชิพ ที่จะแข่งช่วงต้นเดือนเมษายน
9.
เวลานี้ที่การันตีแล้วว่า ได้เล่นในรายการทัวร์แชมเปี้ยนชิพแน่ๆมีจั้ดด์ทรัมป์มีรอนนี่มีจางอันตะ มาร์คเอเลน แกรี่วิลสันมาร์ควิลเลียมส์ ติงจุนฮุยแบร์รี่ฮอว์กินส์ทอมฟอร์ดอาลีคาร์เตอร์นะครับ10คนนี้การันตีว่าได้เล่นแน่นอน
16.
อีก2คนอีก2ตำแหน่งนะครับ ที่ยังลุ้นอยู่ก็จะมีมาร์คเซลบี้ นั้นก็ ถือว่าน่า
17.
จะรอดนะ จอห์นฮิกกินส์อยู่ในอันดับที่12ตกรอบไปแล้วนะครับมีโอกาสจะโดนโฮเซน วาเฟยหรือว่าหมูปักน้ำแซง แต่หมูนั้นจะต้องถึงรอบชิงเลยนะครับถึงจะแซงได้ รอบรองไม่พอขาดไป500แต้ม
22.
โอ้ผิดเยอะครับลูกนี้
Ronnie O'Sullivan, 22.
ได้ไป22แต้ม เปิดโอกาสให้ไมเคิลแล้วครับ ไมเคิลไม่เคยชนะรอนนี่นะ6ครั้งแพ้รวด
1. 8. 9.